ในโลกที่เราอาศัยอยู่ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชีวิตของมนุษย์ แต่นอกจากความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์แล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้แข็งแกร่งและมีเป้าหมาย นั่นก็คือความศรัทธา ก่อนที่เราจะพูดถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เราต้องย้อนกลับมามองสิ่งสำคัญที่อยู่ภายในตัวเรา นั่นคือหัวใจของผู้ศรัทธา
ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีสิ่งหนึ่งที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจและนำทางเราไปสู่ความสงบสุขได้ นั่นคือความศรัทธา ความศรัทธาไม่ใช่แค่การเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า แม้ในวันที่ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบาก ความศรัทธาเป็นดั่งแสงสว่างที่ช่วยนำทางในความมืดมิด เป็นพลังที่ยืนหยัดอยู่ในจิตใจของเราทุกคน ความศรัทธาเริ่มต้นจากหัวใจ หากหัวใจของเราบริสุทธิ์และมั่นคงในความศรัทธา ความคิด การกระทำ และคำพูดของเราก็จะสะท้อนความดีงามออกมา หัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธานั้น จะไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค ไม่ท้อแท้ในวันที่ทุกอย่างไม่เป็นใจ เพราะความศรัทธาคือพลังที่ทำให้เรามีความหวังและมุ่งมั่นในการทำความดี ความศรัทธานั้นไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืนโดยปราศจากการทดสอบ ในชีวิตของเราทุกคนต้องเผชิญกับบททดสอบมากมาย ทั้งความโลภ ความโกรธ ความหลงใหลในทรัพย์สิน หรือความเห็นแก่ตัว สิ่งเหล่านี้เป็นบททดสอบที่เข้ามาเพื่อทดสอบความมั่นคงของความศรัทธาในหัวใจของเรา บททดสอบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มนุษย์ได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน พระผู้เป็นเจ้ายังได้ประทานวิธีการรับมือกับบททดสอบเหล่านี้ เช่น การละหมาด การบริจาค และการมีสติในการดำเนินชีวิต การละหมาดไม่ใช่เพียงแค่พิธีกรรม แต่เป็นการขัดเกลาหัวใจ และเชื่อมโยงเรากับพระผู้เป็นเจ้า การบริจาคไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แต่คือการเอาชนะความเห็นแก่ตัว และแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น ความศรัทธาที่แท้จริงจะสะท้อนออกมาในรูปแบบของศีลธรรมและคุณธรรม เช่น การพูดจาด้วยความสุภาพ การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตา และการรักษาคำมั่นสัญญา หากเรามีความศรัทธาที่มั่นคง หัวใจของเราก็จะเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความกรุณา สังคมที่ประกอบด้วยผู้คนที่มีความศรัทธาและศีลธรรมที่ดี ย่อมเป็นสังคมที่สงบสุขและเต็มไปด้วยความไว้วางใจ ความศรัทธานั้นเป็นดั่งแสงสว่างที่นำทางให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด ความศรัทธาทำให้เรามีความหวัง มีความอดทน และมีกำลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ความศรัทธาคือสิ่งเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เป็นพลังที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราให้ยืนหยัดในความดี และไม่หวั่นไหวไปกับความลุ่มหลงของโลก
เมื่อแหงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน เราเห็นดวงดาวที่เปล่งประกายระยิบระยับ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า ดวงดาวเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วิทยาศาสตร์ด้านดาราศาสตร์สามารถอธิบายกระบวนการนี้ได้ และน่าสนใจว่าหลายสิ่งที่ถูกค้นพบในปัจจุบันสอดคล้องกับคำกล่าวในอัลกุรอานเมื่อหลายพันปีก่อน
ดวงดาวทุกดวงที่เรามองเห็นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ล้วนมีจุดเริ่มต้นที่คล้ายกัน จากกลุ่มก๊าซและฝุ่นผงในอวกาศ เมื่อเรามองขึ้นไปยังดวงดาวที่ส่องสว่าง บางทีเราอาจไม่ได้ตระหนักว่ามันเคยเป็นเพียงเมฆหมอกแห่งอนุภาคที่ไร้รูปทรงมาก่อน แล้วกระบวนการใดกันที่เปลี่ยนฝุ่นละอองเหล่านั้นให้กลายเป็นดวงดาวที่ส่งแสง ทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่า เนบิวลา หรือเมฆโมเลกุล ซึ่งเป็นกลุ่มก๊าซไฮโดรเจน ฮีเลียม และฝุ่นระหว่างดวงดาวที่ล่องลอยอยู่ในเอกภพ เมื่อเวลาผ่านไป แรงโน้มถ่วงจะดึงอนุภาคเหล่านี้เข้าหากัน ก่อตัวเป็นกระจุกของมวลสารที่มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมฆก๊าซที่ถูกบีบอัดนี้เรียกว่า โพรโทสตาร์ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน เมื่ออุณหภูมิภายในแกนกลางของโพรโทสตาร์สูงพอ ประมาณ สิบ ล้านองศาเซลเซียส ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันก็จะเริ่มต้นขึ้น ด้วยอะตอมของไฮโดรเจนจะหลอมรวมกันกลายเป็นฮีเลียม ปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของแสง และความร้อน แรงดันที่เกิดจากพลังงานนี้จะต้านทานแรงโน้มถ่วงที่พยายามยุบตัวของดาว ทำให้มันคงตัวอยู่ได้ และนี่คือช่วงเวลาที่โพรโทสตาร์เปลี่ยนไปเป็นดาวฤกษ์ อายุขัยของดวงดาว ดวงดาวสามารถดำรงอยู่ได้นับล้านหรือล้านล้านปี ขึ้นอยู่กับขนาดและมวลของมัน ดาวที่มีมวลมากจะเผาผลาญพลังงานได้รวดเร็ว และมีอายุสั้นกว่าดาวที่มีมวลน้อย ดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ของเราอยู่ในช่วงกลางของชีวิต ซึ่งกินเวลาประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านปี แต่ไม่มีดวงดาวใดอยู่ยังคงกระพัน เมื่อเชื้อเพลิงไฮโดรเจนภายในหมดลง มันจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิต ดาวที่มีขนาดเล็กอาจกลายเป็นดาวแคระขาว ส่วนดาวที่มีมวลมากอาจเกิดการระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา และทิ้งซากไว้เป็นดาวนิวตรอนหรือแม้แต่หลุมดำ
ผู้ศรัทธาที่แท้จริง หรือมุมิน ไม่ได้เป็นเพียงผู้ที่มีศรัทธาต่อพระเจ้า แต่ยังเป็นผู้ที่ใช้ปัญญาในการเรียนรู้และปฏิบัติตามหลักคำสอนอย่างเคร่งครัด พวกเขานำความรู้มาพัฒนาโลก และใช้ศีลธรรมเป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิต
พวกเขาคือผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ในโลกนี้ แต่รวมถึงโลกหน้า ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญในอิสลาม ทุกวันนี้เรามักวัดความสำเร็จกันจากอะไร เงินทอง ชื่อเสียง หรืออำนาจ แต่จริงๆ แล้ว ความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ หนึ่ง ความหมายของความสำเร็จที่แท้จริง ในมุมมองทั่วไป ความสำเร็จหมายถึงการมีทรัพย์สินมาก มีตำแหน่งสูง หรือเป็นที่ยอมรับในสังคม แต่ในศาสนาอิสลาม ความสำเร็จที่แท้จริง อัลฟะลาห์ คือการได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และมีชีวิตที่สมดุลทั้งทางโลกและทางธรรม อัลกุรอานกล่าวว่า แท้จริงผู้ศรัทธาทั้งหลายจะได้รับความสำเร็จ ซูเราะฮ์อัลมุอ์มินูน อายะห์ที่หนึ่ง ซึ่งหมายถึง ไม่ใช่แค่ความสำเร็จชั่วคราวในโลกนี้ แต่รวมถึงความสำเร็จในวันอาคิเราะห์ด้วย สอง ลักษณะของมุมินผู้ประสบความสำเร็จ มุมินที่แท้จริงมีลักษณะหลายอย่างที่ทำให้พวกเขาเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ได้แก่ หนึ่ง มีอีหม่านที่มั่นคง ศรัทธาในอัลลอฮ์และปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ สอง ปฏิบัติละหมาดอย่างเคร่งครัด ละหมาดเป็นเสาหลักของศาสนาและช่วยสร้างระเบียบวินัยในชีวิต สาม ใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม ไม่โกง ไม่อธรรม และยึดมั่นในความซื่อสัตย์ สี่ ให้ทานและช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันทรัพย์สินแก่คนยากไร้ ซึ่งเป็นการทำให้จิตใจบริสุทธิ์ ห้า อดทนและเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและเชื่อว่าอัลลอฮ์มีแผนที่ดีที่สุดเสมอ สาม บุคคลที่ประสบความสำเร็จจริงๆ มีบุคคลหลายคนในประวัติศาสตร์อิสลามที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จที่แท้จริงได้แก่ ท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีสัจธรรมสูงสุด และเป็นแบบอย่างของความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้า ท่านอบูบักรอัสซิดดีก สหายใกล้ชิดของศาสดา ผู้มีความซื่อสัตย์และเสียสละ และเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ อุมัร อิบนุลค็อฏฏอบ ผู้นำที่ยุติธรรม นำพาสังคมไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง โดยไม่ละทิ้งศาสนา สี่ วิธีเป็นมุมินที่ประสบความสำเร็จ แล้วเราจะเป็นมุมินที่แท้จริงได้อย่างไร นี่คือแนวทางง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถทำได้ หนึ่ง เพิ่มพูนอีหม่าน ศึกษาอิสลามให้ลึกซึ้งและนำไปปฏิบัติ สอง รักษาละหมาดและอิบาดะห์ ละหมาดตรงเวลา ขอดุอา และอ่านกุรอาน สาม ใช้ชีวิตตามหลักศาสนา ซื่อสัตย์ ใจดี และไม่เอาเปรียบใคร สี่ ช่วยเหลือสังคม ให้ทาน ทำดีต่อพ่อแม่ และสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น ห้า อดทนและมอบหมายต่ออัลลอฮ์ ไม่ท้อแท้ต่อปัญหา และเชื่อว่าพระองค์ทรงมีทางออกให้เสมอ สุดท้ายนี้ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่การมีเงินทองหรือชื่อเสียง แต่คือการมีอีหม่านที่มั่นคง ดำรงชีวิตตามหลักอิสลาม และได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ เราทุกคนสามารถเป็นมุมินที่แท้จริงและประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้าได้ ขอให้เราทุกคนมุ่งมั่นและพยายามต่อไป แล้วคุณล่ะ คิดว่าความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร
เมื่อเรามองไปรอบตัว จะเห็นได้ว่าทุกสิ่งล้วนเกี่ยวข้องกัน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีช่วยให้เราค้นพบความจริงของจักรวาล ขณะที่ศรัทธาช่วยให้เรามีเป้าหมายและจุดยืนที่มั่นคง พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ